สวัสดีครับ ในคลิปนี้มาชมรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือจาก Pumpkin อีกหนึ่งตัวสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มจุ่มหรือว่าปั้มแช่นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียก ก็จะเป็นรุ่น Dirty Water นะครับ เอาไว้สำหรับดูดน้ำที่สกปรกน้ำขุ่นๆได้นะครับ รหัสชื่อรุ่นของตัวนี้ก็จะเป็น พี ที ที ดับเบิลยู ที พี สองห้าศูนย์ ดี ดับเบิลยู นะครับ รหัสตัวเลขก็ ห้าศูนย์สองสี่สี่ กำลังไฟฟ้าของตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถดูดน้ำได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรต่อนาที สามารถส่งน้ำสูงได้ถึง ห้า เมตรนะครับ มาพร้อมกับสายไฟที่มีความยาวถึง สิบ เมตร ก็ถือว่าให้มายาวมากเลยทีเดียว มอเตอร์ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของใบพัดเนี่ยทำมาจากพลาสติก พี เอ หกหก นะครับ ก็ให้ความแข็งแรงทนทานที่ดีมาก เราสามารถเอาไว้ใช้ดูดน้ำในสระน้ำต่างๆ รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อน้ำนะครับแล้วก็บ่อปลาก็ได้ หรือบ้านไหนที่มีปัญหาฝนตกน้ำท่วมขังนะครับ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้จัดการได้เลย เพราะว่ามันสามารถที่จะดูดน้ำขุ่นน้ำสกปรกได้นะครับ มาดูเซตอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาในกล่องว่าจะมีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มที่คู่มือการใช้งานกันก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังมีใบรับประกันสินค้า ตัวนี้รับประกันยาวนานหนึ่งปีนะครับ อุปกรณ์ชิ้นถัดมาก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อสายยางนะครับตัวนี้สามารถต่อสายยางได้หลากหลายขนาด ไซส์เล็กสุดก็คือจะเป็นหนึ่งนิ้ว โดยที่เขาก็จะมียางโอลิงกันรั่วซึมมาให้นะครับ เวลาจะใช้งานเราก็เอาไปหมุนต่อเข้ากับตัวปั๊มอีกทีหนึ่ง มาพร้อมกับเชือกไนล่อนนะครับหนึ่งเส้น ตัวนี้ก็สามารถที่จะรับน้ำหนักตัวปั๊มได้อย่างสบาย เพราะว่าน้ำหนักของปั๊มเนี่ยไม่เยอะมากนะ แล้วก็มีเข็มขัดรัดสายมาให้หนึ่งชิ้น แทบจะพร้อมใช้งานได้เลยขาดแค่สายยางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมาดูตัวปั๊มกันบ้างก็เป็นพลาสติกนะครับ สีส้มดำงานดูดีสวยงามเลยทีเดียว ในส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องที่จะบอกรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะติดบริเวณตรงด้านข้างของตัวเครื่องเลย รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนนี้จะมีลูกลอยนะครับ เอาไว้ตัดการทำงานของปั๊มแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนด้านล่างก็จะมีตะแกรงป้องกันเศษวัสดุชิ้นใหญ่ๆเข้าไปด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับสติกเกอร์รับประกันหนึ่งปี มาดูในส่วนของสายไฟที่ให้มานะครับ ตัวนี้ความยาวถึง สิบ เมตรนะครับ สายไฟเส้นใหญ่มาก แล้วก็งานดูดีมีคุณภาพนะครับ เพราะว่าในส่วนสายไฟเนี่ยเวลาเราใช้งานปั๊มมันจะต้องถูกจุ่มอยู่ในน้ำ สายไฟส่วนหนึ่งก็จะต้องแช่น้ำด้วย ดังนั้นคุณภาพต้องดีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีมาก มาพร้อมกับหัวปลั๊กขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งหัวปลั๊กลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาเราไปเสียบกับเต้ารับมันจะเสียบได้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวผมเอามาประกอบแล้วก็จะเอาไปใช้งานให้ชมกันนะครับ โดยใช้ข้อต่อสายยางตรงนี้นะครับ มาหมุนเข้ากับตัวเครื่องได้เลย โดยที่เวลาหมุนจนสุดมันก็จะตั้งขึ้นประมาณนี้นะครับ ผมใช้เป็นสายยางขนาด หนึ่ง นิ้วมาต่อเข้า ข้อต่อตัวนี้สามารถต่อกับสายยางได้หลากหลายขนาดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขันเข็มขัดรัดสายยางให้แน่น อันนี้เขาก็มีแถมมาในเซตเหมือนกันนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันใช้งานง่ายนะครับ ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูดน้ำลึกให้ชมกันก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ดูดได้ลึกถึง ห้า เมตร โดยที่จะมาดูดบ่อน้ำที่ใช้งานภายในบ้าน ตัวนี้ประเมินด้วยสายตาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ เมตรกว่าๆได้นะครับ โดยที่ตอนที่ผมหย่อนเนี่ยผมก็จะให้ลูกลอยมันลอยขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าหากว่าระดับน้ำมันลดลงไป ลูกลอยมันก็จะช่วยตัดการทำงานให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของเชือกผมก็เอามามัดติดเข้ากับต้นไม้ใกล้ๆบ่อน้ำ เพราะว่าตัวปั๊มน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แค่นี้ก็เอาอยู่ได้สบายแล้ว จากนั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กไฟได้เลย พอเสียบปลั๊กไฟปุ๊บนะครับ น้ำก็ไหลพุ่งมาตามสายยางให้เราใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับปั๊มประเภทนี้ต้องบอกว่าขั้นตอนในการใช้งานของมันเนี่ยง่ายมาก แค่ต่อสายยาง เอาปั๊มไปจุ่มในน้ำแล้วก็เสียบปลั๊กไฟ น้ำก็พร้อมที่จะให้เรานำมาใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับปั๊มประเภทอื่นๆเนี่ยมันยังมีขั้นตอนในการต่อในการใช้งานที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ถือว่าง่ายสุดๆแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ความแรง สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้าใช้งานภายในบ้านต่างๆทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะดูดน้ำบ่อปลา ดูดสระน้ำ หรือไม่ก็พวกดูดน้ำท่วมขังฝนตกน้ำท่วมอะไรพวกเนี้ย มันสามารถที่จะเพียงพอการใช้งานได้อย่างสบายเลยนะครับ เพราะว่าเวลาดูดเนี่ยมันจะไม่ลึกเท่ากับที่ผมเอามาใช้งานให้ชมนะครับ อย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็ประมาณ สี่ เมตรกว่าๆได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูดน้ำที่ไม่ลึกขนาดนี้ ความแรงมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ สำหรับปั๊มน้ำตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำที่เอาไว้ดูดน้ำสกปรกนะครับ หรือว่า dirty water นั่นเอง ก็ไว้ไปดูดน้ำที่มีความขุ่นข้นนะครับ หรือไม่ก็มีตะกอนมีพวกเศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆ สามารถที่จะดูดได้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาลองให้ดู แต่ว่าน้ำก็อาจจะไม่ได้สกปรกมากนะครับ ณ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ แต่ปั๊มยังไม่ทำงาน เพราะว่าลูกลอยยังไม่ได้ถูกยกขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ พอยกลูกลอยขึ้นแบบนี้ปั๊มก็จะทำงานแล้วนะ จะเห็นได้ว่าความแรงของน้ำเนี่ยแรงมากนะ เพราะว่าตัวนี้น้ำมันจะดูดไม่ลึกนะครับ เมื่อกี้มันจะดูดลึกหน่อยนะ การที่มีลูกลอยลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเวลาเราไปสูบน้ำเราไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งเฝ้ามันนะครับ ว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยพอน้ำแห้งมันก็หยุดการทำงาน น้ำเพิ่มระดับขึ้นมันก็ทำงานต่อ โดยหลักการทำงานของปั๊มตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยปั๊มมันจะต้องถูกแช่หรือว่าจมอยู่ในน้ำนะครับ เพื่อที่ว่า น้ำเนี่ยจะช่วยระบายความร้อนของตัวปั๊มนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราดูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ปั๊มมันโผล่เหนือน้ำขึ้นมาเป็นเวลานานนะครับ ความร้อนมันจะสะสม แล้วก็อาจจะทำให้มอเตอร์เกิดความเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของลูกลอยตัดต่อการทำงานของปั๊มนะครับ และเรายังสามารถที่จะปิดระบบของลูกลอยได้ด้วยนะครับ เราก็เอาลูกลอยมาติดไว้ข้างปั๊มลักษณะแบบนี้ ซึ่งพอติดเข้าไปแบบนี้แล้วปั๊มมันก็จะทำงานดูดจนกระทั่งน้ำมันแห้งนะครับ ดังนั้นเวลาใช้งานเราต้องคอยเฝ้าดูด้วยนะ เพราะว่าถ้าหากว่าน้ำแห้งแล้วก็ปั๊มมันโผล่พ้นน้ำนานๆเนี่ย ความร้อนมันจะสะสมปั๊มเราอาจจะเสียหายได้นะครับ สำหรับความแรงก็ต้องบอกว่าแรงมากนะครับ อัตราการดูดของน้ำเนี่ยสามารถดูดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรต่อนาทีเลยทีเดียว อีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญมากก็คือในเรื่องของสายไฟต้องมีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับ เนี่ยอย่างใช้งานตอนนี้จะเห็นได้ว่าสายไฟมันจะต้องจุ่มอยู่ในน้ำนะครับ แล้วมันก็เป็นไฟแรงดันที่ค่อนข้างจะสูงนะ สามารถดูดเราได้ คุณภาพของสายไฟต้องดีด้วย อย่างตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีมากนะครับ และคำแนะนำนะครับทุกครั้งก่อนที่จะใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้ตรวจเช็คสภาพสายไฟก่อนทุกครั้ง ว่าสายไฟเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ดีไหม มีรอยปริรอยแตกรอยแมลงรอยหนูกัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตเลย ดังนั้นไม่ว่าท่านจะใช้ยี่ห้อไหนก็ตามแต่นะครับ ก่อนการใช้งานเช็คสายไฟก่อนด้วยทุกครั้งนะครับ อตอนนี้ดูดจนแห้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระดับน้ำที่เหลือก็จะอยู่ที่ประมาณเส้นกว่าๆนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า มิลได้นะครับ หลังจากใช้งานดูดน้ำสกปรกแล้วนะ ผมแนะนำให้เอามาดูดน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้ล้างตัวเครื่อง แล้วก็ตัวสายยางไปในตัวก่อนที่จะทำการเก็บนะครับ ผมเอามาลองใช้งานให้ชมกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้อีกหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเอาไปดูดล้างบ่อปลา ล้างสระว่ายน้ำ ดูดน้ำท่วมขังต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปจัดการได้เลย เพราะตัวนี้รองรับการดูดน้ำสกปรกนะครับ ท่านไหนที่มองหาปั้มแช่ไว้ใช้งานภายในบ้านสักตัว ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจน่าใช้งานมากเลยทีเดียว ในส่วนของราคาค่าตัวเท่าที่ผมลองเช็คดูตามร้านค้าต่างๆนะครับ ในออนไลน์นะ ราคาก็อยู่ประมาณสักพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาก็ถือว่าไม่สูงการใช้งานดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ และผมเองก็ใส่เป็นลิงก์สินค้าไว้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ ท่านก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อจากลิงก์ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็จะมารีวิวแนะนำกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ